ครับ
สนับสนุนโดยพงษ์นิเวศกรุ๊ป จำหน่ายรถยนต์มือสอง รถจักรยานยนต์ใหม่ฮอนด้า
มาแล้วพี่น้องเอ้ย พาแทงเอียน สิพาแทงเอียนละบัดนี้ ลงก่อน
บ่เลิก แค่มองได้เลย
โอ้ บ่เลิกแต่ว่าเย็น เย็นได้ใจอีหลี
ไอ้ที่ลงเคลียร์ออกแล้ว เคลียร์ลงจากฝั่งหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ย่านตื่น
น้ำเย็น เย็นนะพี่
แล้วนี่
เย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นแน่
อาบน้ำจังซี่แค่แน่ที่กลัวบักหอยคัน
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง สวน สวนไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้สอนก่อน สอนก่อน สอนลงมา
สวนไว้ สวนไว้
เดี๋ยวก่อนนะครับ สอนก่อน การสวนครับ การสวนนี่ เอาป้ายนี่ ลองมาได้เหล็กอีกอันหนึ่งครับ โอ้ งามอยู่เลยนี่ มีแน่เติม
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยว สวนก่อน ถือส่วนใดของมันวะ
นี่หางอยู่บ่
โอ้โห พี่ยังหาปลาปล่อยตัวหนึ่ง ขาครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกัน เอาลองเบิ่ง เหล็กเดียวกับตัวนี้ ตัวเล็กนี่ด้วย
ฮะ เล็กไหน
เล็กนี่
เล็กนี่
เดี๋ยวกดให้ เดี๋ยวกดให้ โอ้ย มดแดง
มันเกี่ยวที่ตัวนี่
ไปแล้วว่ะ เดี๋ยวเหล็กนี้ขึ้นมา เหล็กนี้ขึ้นมาเลย เดี๋ยว ถือว่า เออ มาถือ ถือเหล็กเดียว
นี่พอแล้ว
อย่ากดแฮงเลยครับ การแทงเอียนคือลงจากระดับฝั่งสาครับ 2 ถึง 3 ก้าวครับ อยู่ใต้น้ำ แทงขึ้นมาด้านบนนะครับ แทงจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะพี่น้องเด้อ นี่คือที่บ่าวยงพาแทงนี่แหละครับ คิดว่าจังได พอได้มุดบ่
บ่
เห็นตัวยัง
ยัง
ต้นนี้บ่ถึงนาทีครับ บ่ถึงนาทีเนาะ ลงมาเดี๋ยวเมื่อกี้ชึกครับถึงเลย
เดี๋ยว
เห็นแล้วปะ
เจาะอยู่
ครับ เพิ่งกลับมาจากขอนแก่นแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ ไปงานเพิ่นนะครับ คือป้ายเหล็กไง ป้ายเหล็กอีกแล้ว ขี้ตมมันเป็นขี้ตมเล่น เวลาเราอยู่ไกลบ่ได้
ถืกหัว
บ่ ถืกหัว
ถืกหัว
หาส่วนตัวเบิ่ง ก้านคออีกแล้ว
มือก็สั่นแล้วพอ
เอาเหล็กมาให้ผม เดี๋ยวผมมุดเอง ถึงตัวแล้วแม่นบ่
ถืกหัวพอดีเลย แต่ว่ามันอยู่ แต่ว่าเฮาหาหม่องสวนบ่พ้อ เออ ถืกหัวเป๊ะเลย
นะ
เดี๋ยว คุยขี้ดินออกก่อน บ่ว่าหางมันไปทางใด มันพ้อหัวมันตี เดี๋ยว สวนมันทีก่อน
เบิ่งบงเด้อ เบิ่งบง บงเด้อ บงชนิดนี้มีพิษครับ บงกระบาดนี่
เอาออกแล้วเฮ้ย
ถืกหลอกขั้นเลยเด้นี่ บงชนิดนี้ถืกขั้นเลย
แม่น
ครับ แมงบงชนิดนี้ถืกขั้นเลยนะครับเนี่ย เห็นปะ เหล็กเพิ่งเฮ็ดมาใหม่เลยครับ เฮ็ดบางเสาร์ครับ ของเก่าขายหมดแล้วครับ เฮ็ดมาก็มาเจิมเลย จังได๋อ้าย เห็นตัวบ่
เห็น มันเสียบหัวมันอยู่ แต่สิหาปลายข้างมัน
ผมเบิ่งเองนะ เบิ่งเองนะ มันจะซ่าอ้าย มันจะซ่า
มา มา
เอาเหล็กมา เดี๋ยวผมเบิ่งเอง เย็นแฮง เยอะอะไร เดี๋ยว
ถือหัวมันยังไง
โอ้
ปล่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งก่อนมันอยู่ไหนของตัวมัน
ถือว่ากินเหยื่อพอดีว่ะถือหัวมันพอดีว่ะ
โอ้นี่บ่โอ้โอ้โอ้ การข้อเลยตัวนี้
เอ้ยว่ามาถึงหัวมันพอดี
พี่โตมันหันมาทางผมพี่โตมันหันมาทางผมพี่
บ่ มันกำลังขวดหาอยู่
โตมันลงพี่
กำลังขวดหาอยู่ได้ยัง <coughs> กำลังขวดหาอยู่เลย โอ้ ปลามีไงอยู่ตัวนั้น ปลาเข็งหน่อย
ได้แล้วนะ ต้องมุดอยู่แล้ว
ฮะ
มุด เอาเหล็กใหม่ผมเลย
เอาไปจับให้
เดี๋ยว เดี๋ยวกดให้เด้อ
เออ นิ่งๆ ไว้ซื่อ
เดี๋ยว
มาจับไว้โลด
เดี๋ยว
มันสิหลุด ตกน้ำเสีย
โอ้ย ขี้ตมมันเล่นนะ ขี้ตมเป็นทราย มันลงไปถมฮูมันตลอดเลย
ถมฮูตลอด
ตัวงามอยู่เด้อนี่
อืม
โอ้ มันไม่ได้นอนได้อ้าย
ใหญ่ ใหญ่ เอาหัวมันใหญ่เอา
โอ้ ใหญ่แฮง อ้าย เดี๋ยว ไปเบิ่งกล้องกัน เบิ่งกล้องกันเร็ว เบิ่งกล้องกัน ปล่อย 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 ไปเบิ่งกล้องกัน มันอัดบ่ เดี๋ยวพลาดช็อตสำคัญ ตัวเล็กแลนบ่
เดี๋ยวขึ้นมาได้ ไป
โอเค
เดิน
เอา เดี๋ยวมาเด้อ ลูกงามตัวละ โอ้ย บ่แม่นขี้ๆ
ถืกหัวมันพอดียังวะ เออ ตัวใหญ่ซ้ำ แต่บ่ทันบอกก็คือเห็นแต่หัวมัน
เลยมาเลย เลยมา
ถืกแต่หัวมันยังว่าแต่บ่ทันบอก มันหมดจับไอ้เครื่องกลางมันบ่พอ กลาง เครื่องกลางมัน กลางลำมัน พอแต่หัวมัน
ถอนเลย ถอนเลย
อ่ะ ถอนแล้ว
เออ ตัวงามอยู่ เดี๋ยว โอ้ คุณต้องผมเล็กตัวเดียว โอ้
โอ้ งามครับ
สอดเลยครับพี่ เห็นไหมครับ เล็กมันครับ สั่งได้ครับ สั่งได้ครับ ยังมีขายเรื่อยๆครับ คู่ละ 300 ค่าส่ง 200 รวมเป็น 500 บาทครับ อ่ะ ตัวแรกมันๆครับ ไป
เดินให้เขา
เออ
เดี๋ยวเอามาลงเร็วกว่านั้นเนี่ย หางมัน เอาเดี๋ยวให้ตีก่อนตีก่อนตีก่อน
แทงสอดคือเป็นอยู่
จะพอตีก่อนเดี๋ยว มันอยู่ในน้ำอันตรายไหน
แทงสอดเป็นอยู่ อยู่อิงนิ่ง
อุ้ยหาง เดี๋ยว
เอาไป โอเคแล้ว
โอเคครับเอา
แต้มแรก มาลุยกันต่อครับ
แต้มแรกครับ
ไม่ถึงนาทีแต้มแรก
มาถูถึงหัวพอดีเนาะ
เดี๋ยวสต็อปเดี๋ยวผมสต็อปกันครับทีเดียวท่าน แห้งออมน้องแล้วครับ <laughs> มาท่านพ่อเลย แต้มที่สองเขาท่านมาเลยครับนี่ มันเข่าเถื่อมหูเก่ามันหูมันใหญ่ที่มันแกนน่ะมันมีหูอยู่แล้วล่ะของมันน่ะ เวลาทำอะไรสิมันตื่น ปุ๊บมันก็แรงเขาเลยแล้วหูเก่ามัน เถื่อมใหญ่มันเนาะ ข้าก็มองว่าเถื่อมมันอยู่ใส่แหน่เห็นว่าล่ะ ไปเดี๋ยวใหญ่สาครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีสานอีกครับ โอ้ต่อใหม่ตัวนี้
เดี๋ยวจะลงล่างนะ โอ้ยหัว
ถือเต็มตัวเลย อาจจะเต็มตัว อาจจะอยู่เล็กเดียวนี่แหละ ของงูน่ะ มันคนละงูกัน
คิดว่าจะบึกเลยเลยนี่
อ่ะจก
บิ๊กเลยเลยนี่
เขาปันได ใครดิ่นแห้งวะเนี่ย โอ้แมคโครไหม แมคโคร จึกเบาๆหนึ่งเลยแต่ว่าบักโต้ที่แป๊กๆอยู่สองรอบมันลงไปแล้ว ตัวหนึ่งอ่ะ มีตัวยังลูกพี่
เฮ้ยแต่ยังใส่ถุงมือเลยพอบ่ได้ใส่
ดูบักของกันเลย ครับมันครับ โอ้บักใหญ่หนึ่งอีหยังวะ
เนาะ
คนละตัวว่ะ
เดี๋ยว
ถือกลางล่ำครับเดี๋ยวได้พี่น้องก่อนนึง นี่ครับ ถือกัน
มันกัด
ปล่อยเลยปล่อยเลย พอมันถึงไหนปล่อยเลยอยู่ยังไงก็อยู่ครับเป็นวะ ถือจนสอดครับ แขวมันยาวนะครับ มัน นี่ครับแม่ เดี๋ยวไล่ไม้เบิ่งก่อน อาจจะอยู่ไกลๆกันนี่ละ ต้องหาใหม่บ่ แค่ไม่เห็นเลย
มันนี่
เอียนบ่นี่
นี่แล้วเนี่ย
มันเอียนหรือใหม่วะ สังเกตอะไรเถื่ออะไรตุนมึงนี่ เอียนหรือไปใหม่ตัว ก็ยังมาถือสองเถื่อแล้ว มันก็จังนิ่มๆเด้งๆแต่ว่ากับว่าดีเห็นนี่ โอ้นี่นะโอ้ยมันอยู่นี่เอง อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ตัวใหญ่เห็นบ่
อันนี้ โอ้ยหา
ตัวใหญ่เห็นบ่
บ่แน่ใจว่าตัวใหญ่บ่เด้อ มันก็อยู่นี่นี่ อีหยัง อ่ะลูกพี่มาจกในแมคโคร ให้โคจกนะครับ ของหูนี่แหละของตัวนี้แหละไอ้ขันอยู่กับใหญ่เติบอยู่ดอกตัวงามอยู่ นี่ มันเบียดอยู่ข้างๆต้นไม้ครับมันเป็นต้นไม้เก่าอยู่นี่ครับนี่แถวมาลงมานี่ครับแท่งข้างๆต้นไม้เอา มื้อนี้บ่ได้เอามีเอาเสียมมานำครับ
โอ้
ฮะ
บักคู่นี่ตัวนี้
บ่
บักคู่นี่
บ่ตัวงามบ่
โอ้ยใหญ่ละเนาะ
หาย
บักคู่นี่ตัวนี้ นี่บักคู่แรกนี่ บักบึกเลย
โอ้บันไดดอกโอ้ย
เออ
ว้าวเถอะอันนั้นมันมึงใหญ่แยกปานนั้นดอก
บักบิ๊กบักบิ๊ก
ตัวงามอยู่ครับแต่ว่าบ่ใหญ่แห้งดอกโอ้ยซ้ำกันนั่นล่ะ
บิ๊ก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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไว้ได้พี่น้องตื่นก่อน อย่าง นี่ตู้มันมาขยายมาไหน ตู้งามอยู่
มันมีสองหูอยู่นี่เห็นว่าเห็นอยู่นี่
ไม่ถือขั้วป่ะนี่
บ่หูเห็นอยู่ แต่ว่าหูแรกล่ะนี่หูนี่หูนี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง
ถือขั้วหรือโอ้ยถือการขั้ว เอาแล้วจะมาดินเลยครับนี่สองเล็กครับ เอา แต้มที่ 3ครับ แต่ว่าขยายปานไหนแต่หูมันใหญ่มันเฮ็ดโพง
เออเห็นหูใหญ่แห้ง
<laughs> เอาเลยเด็กเดียวเด็กเดียว อยู่นี่ครับนี่ไล่มานี่ครับนี่ อยู่ตื้นนี่ เดี๋ยวไปให้ข้อส่วนนะ ป้องกัน เอา ถืออยู่ตื้นนี่ แมคโคร
โอ้ มันอยู่หม่องเก่าเนาะมันดุดหม่องเก่าเนาะ
มันออกมาจากต้อไม้มันมีต้อไม้นะผมก็ไล่ๆจากต้อไม้ออกมาเห็นบ่ มันแอบอยู่แต่ต้อไม้เอียน พอแท่งไล่ไต่ขึ้นมามันก็ขึ้นพ้น
ให้เราคู่หูมาใส่บุกโอ้ย
เมามา อยู่ใส่บุ
เฮาสิมาใส่บ่วงหนูเฮาดอก
ไต่บ่ซุมื้อ
เฮาพออยู่นี่ขึ้น
สิมาตุ่ม
ยิงบ่ได้ซื่อมื้อคืน บ่ได้ยิงว่าสิเอาบ่วงมาใส่เอา บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่
หัว คือยัง
ตัวใหญ่กันบ่ <laughs> ตัวไอ้ บอกไอ้เนี่ยแต่ดีใจหลายเจ้านี่
หัว ไอ้ยา
ไอ้ยา <laughs> อ้าวหายแท่งก็ขึ้นเลยตัวนี้หายแท่งขึ้นเลย ให้โชว์ผลงาน
ไอ้ยา
ไผก็บ่ไปแทงสาหอยอ่ะ
ไปมาแล้วได้ตัวเดียวครับ เมื่อช้า
โอ้ยถึงริมห่าง
พ่อ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวแม่นลง เอาชัวร์เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
มันถือเบ้าแห้งเลยครับถือจึกนี่เบ้าแห้งครับขั้นบ่สังเกตหรือว่านี่ก็คือบ่แม่นเอียนเลยครับ
อ้าวขึ้นพร้อม
เอาขึ้นมากันเลยขึ้นมาเลย มาแล้วครับ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ต้องคือตัวใหญ่เนาะเจ้าเฮ็ดนี่เนาะ เฮ้ยมาแล้วถึงจังไหนเดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยเลย
<laughs>
สอดเด้อครับ สอดครับถือเป็นสอดครับ
โอ้ยแต่ตัวใหญ่
เจ้า
<laughs> บอกให้แต่พี่น้องตื่น
ถือใจเพิ่นถือใจเพิ่น
<laughs>
โอ้ย โอ้ยเนาะ เล็กแหลกเลยเล็กแหลกเลย
นี่
เล็กเล็กเล็กแหลกเลย เล็กบน
โอ้ดินเหนียวเฮีย แล้วทั้งหมดเอาเหล็กสวนมา เหล็กสวนดู
แทงเอาขึ้นมาเลยแล้ว
ฮะ
แทงเอาใส่เหล็กขึ้นมาเลย เอาอีกเหล็กหนึ่งที่แทงเอา
เดี๋ยว
แทงส่วน อ๋อ มันได้ตัว
โอ้ ถึงฮูมันเลยตัวนี้
ถืกโผงฮูดี
โอ้ โผงฮูมันเลย โอ้ย ไว้ใจบ่ได้เลยเหล็ก ไอ้ดินเหนียวๆ ที่มันผงเหล็กมันอยู่ใต้
เอาธรรมดาเนาะ คือสาพญาติกนี่เด้ พอตัว
เดี๋ยว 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 งัดก่อน งัดก่อน มันเป็นเหนียว เป็นดินเหนียวได้หัวหน้าเอ้ย
ดินเหนียวจกง่ายอยู่ดอก
เอ้ย
ไผ เป็นทางไหนดินเหนียวไหน
โอ้
อ๋อ ดินสิจกง่ายอยู่ เดี๋ยวมันยำสิหลุด
จังว่านี่แหละ
เนี่ย ถึงบกแล้ว ถึงบกแล้ว
มันเพิ่นถึงอยู่ แต่มันบ่เห็นตัวมัน
นี่โผงมันยังหนานี่
นี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นดินเหนียวเลยนี่ เออ
งัดออกมา
อันนี้งัดนั่นละจังว่านี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดออกมา
อ๋อ มันเป็นดินเหนียวอย่างวะ เดี๋ยว
กดเนี่ยดิ ขาดปัดเลยดิ
จกนี่ จกอยู่ก่อน มันได้จักครึ่งหางใครแน่เนาะ แม่นบ่ล่ะ นี่มันอยู่ปลายหาง เกิดมาอยู่นี่บ่ได้เลย จับไป จับไป นิ่งๆ
บิด บิดแฮง บิดแฮงเลย
ตัวใหญ่เติบอยู่ นี่ไง นี่ไง จ้ะ บ่ใหญ่ปานใดดอก บ่อยู่
บ่ ก็ต้อง
ตัวรุ่นเดียวกัน
โอเค ถืกปลายหางเนาะ ก็ยังดีมันถืก ขึ้นมาแล้วบ่
อ่ะ ขึ้นมาก่อน
อ่ะ ขึ้นมา
โตรุ่นเท่าๆ พร้อมกัน
โอ้ ตัวงามปานนั้นน่ะอ้าย
นี่ครับ
ตรงไหนเบิ่งปลายหาง ไว้ตรงนี้ เป็นหยังอ่ะ อยู่เหรอ ถืกปลายหาง ครับ แทงสอดแล้วครับนี่ สอดคืออยู่ครับนี่ กกหางพอดีครับ
ถืกปลายหาง
ถืกจังได๋ก็อยู่ครับ เหล็กหมานครับ สุดยอด สุดยอด
แต่ไป
สุดยอด
ถ้าท่านซื้อไว้เหล็กนี่คือสิหมานคักเนาะ ว้าย บ่สองเหล็กไว้
เอาไปได้เกิดแล้ว นิดเดียว เอาบ่ ต้องสอดมาสิ แต่มันถือจังๆ ถือจะอยู่อะ โอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ หลุดซ้ำ โอ้ ตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ หลุดมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ยังไงเลย
หนีไปทางไหนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว หนีก่อน
โอ้ แม่นบ่ โอ้ ยังวะ ตัวใหญ่เลยอ้าย โอ้ คือบิน
ติดไฟหางสินะ
เดี๋ยว พี่
อ๋อ ส่วน ส่วน ส่วน
โอ้ย ตัวอีกแล้ว สองรอบแล้วมันมีทำไม โอ้ สองรอบเลย ทำไมยังวะ โอ้ย แม่งเอ้ย ที่ทำไมไรเนี่ย บ่ต้องส่งหรอก กบไง ถูกกบไงไงครับ นี่ครับ โอ้โห ขาดเลยครับ โอ้ ไอ้ นี่ ไงกบใหญ่เลย ผมเด้อพี่น้องครับ โอ้ ได้กบใหญ่ครับ นี่ครับ แท่งขาวนี้ครับ นี่ อันเถื่อมันครับ เฮาผาดเอียนใหญ่เฮาได้กบไง กบใหญ่มาแทน จับดีได้ โอ้ สุดยอดเลย ได้ซั่วเลยครับมานี่ เอาซั่วเจียวผักดีกว่า บ่ต้องหากระเดียว ใส่เลย ใส่เลย เออ ใส่เลย
โอ้ย
เออ เอาใส่เลยครับ บ่หลุดดอก ไงเลย
หาขามาตาเดียว
เออ แม่น โอ้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน ผมบอกแล้วครับ โอ้ย ได้ละ หัวมัน นี่ครับ โอ้ เถื่อมันไงนี่ล่ะ เออ อย่า เห็นได้
เออ คือมันว่ามันยังเล่นว่าหันใด
บ่ฮู้ มันบ่ถืกเจ้า
เออ
นี่ครับ โอ้ย เห็นบ่ กบไงครับ มันมา บ่ได้เอียนใหญ่ครับ แต่ได้กบใหญ่แทน โอ้ สุดยอดครับ โอ้ เห็นเอาที่เด็ดเลยครับพี่ บักใหญ่และบักเอฟครับ ไป โอ้ย ผาดเอียนแต่ว่าเฮาบ่ผาดกบครับ คันแม่นในสองโตในหม่องมุมเดียวนี่ที่เป็นช็อตสำคัญเลยเด้
เออ
เนาะ
เออ
โอ้ย โอ้ย กบตัวใหญ่แฮงคือได้ โอ้ย บักเอฟเลยครับ โอ้ย กบเฒ่าใหญ่ เบิ่งอยู่นะครับ บักใหญ่เลย ตกใจหมด ถืกเหล็กขึ้นมาแอบว่าซะ <laughs> ไป ครับเป็นไงพี่น้องครับ มื้อนี้ม่วนได้บ่ครับ ได้ช็อตเด็ด <laughs> โอ้ พี่ผลงานแล้วครับมื้อนี้ครับ หมานๆ เลยครับ หลายตู้ จักตู้ก็ห้า หกแต้มครับ ได้หกแต้มครับ
ได้หก ได้หก ได้หก
กบตัวหนึ่งครับ กบเฒ่าใหญ่ครับ เห็นบ่ เออ
นี่แหละ
สุดยอดเลยมื้อนี้ พลาดเอียนใหญ่แต่ว่าได้กบเฒ่ามาแทนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช็อตหนึ่งสำคัญ
แม่น
ช็อตแปลกๆ กับพี่น้องได้เบิ่ง โอ้ หมานๆ สุดยอดเลย โอ้ย เสียดายแฮงไงเว้ย ถ้ามันได้กบ ได้เอียนใหญ่กับกบใหญ่พร้อมกัน มันสุดยอดแฮง
แม่น
มาหลัง หมาแน่นอนอ่ะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยแหล้ว เห็นจังได๋ หมานคักหมาน
สองสาวนี่บ่มีเลยเนาะ บ่มีแล้วบ่